น้องมิวได้ข่าวว่าไปเป็น roommate กับครูคลีเหรอ ไม่ถามเจ๊แบบ
ไม่ใช่รูมเมทสักหน่อย
เอานะแค่ช่วงฝึกสอน เดี๋ยวก็สนิทกันเอง ไม่ต้องเกรงนะลูกมีอะไรก็ถามพี่เขาได้เลย
ครับ ยินดีที่จะได้เรียนรู้จาก พี่คีนะครับ
อย่าเรียกพี่ ให้เรียกครู
ครับ ครูคี
น้องเขาจะรอดไหมเนี่ยเจ๊
หน้าอ่อนๆแบบเนี้ยเสร็จครูคีแน่ๆ